ค่ะเพื่อนๆก่อนที่แม่หมอจะไปทำคลิปเกี่ยวกับธาตุนะคะ ว่าธาตุ ดินธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าปีหน้าเนี่ยจะเรื่องการงานการเงินความรักจะเป็นที่ไรวันนี้แม่หมออยากจะลองทำคลิป random ความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆสักคลิปก่อนเนาะแล้วค่อยเริ่มเป็นในเรื่องของคลิป ตามธาตุนะคะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆอยากฟังเรื่องการงานการเงินอะไรบ้างเนาะบางทีไอ้ความรักอาจจะไม่ได้แบบบางคนก็ไม่ได้อยากฟังความรักใช่ป่ะนะคะ แต่แม่หมอจะเอาคนส่วนใหญ่ไว้ก่อนไงนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะ ก็สามารถถามได้นอกเหนือจากความรักความสัมพันธ์ บางคนอยากดูเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องที่อะไรเงี้ยดูได้หมดเลยนะเพื่อนนะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเหนือความรักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการอยากบูชาเทวรูปองค์เทพ ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศแม่ลักษมี พระแม่อุมาทุรคานะคะ หรือเทพอื่นๆ เทพเจ้าจีนก็ได้นะท้าวเวสอะไรแม่หมอก็มีนะคะ ทักมาส่วนตัวนะ LON1215 นะเพื่อน ตอนนี้คิวดูดวงไปวันที่ 11 ธันวาแล้วนะคะ เสียงแม่หมอจะแย่มากเลยนะ เพราะว่าใช้เสียงเยอะนะคะ พลังงานนะคะของคนที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย ตอนนี้เขาเป็นยังไงขอให้ไพ่บอกที พลังงานของเขาโหแบบ5ไม้ 5 ดาบสิ Five of Swords คือเป็นพลังงานของคนที่ทะเลาะกันเนาะ ทะเลาะแล้วมีปากมีเสียงพูดกันไม่ค่อยเข้าใจ เอาชนะกันนะคะ แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่ดีลกับคน narcissist แม่หมออยากจะพูด แล้วแม่หมอขอเรียกสั้นๆว่านาร์กหรือนาคนาร์กแล้วกันนะคะ ออกเสียงถูกเปล่า narcissist นะคะ เพราะรู้สึกว่าแม่หมออยากจะทำคลิปพลังงาน คนที่ดีลกับคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังเหมือนกันนะ ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบกรณีที่หนึ่งเป็นคนที่เอาชนะ เป็นคนคุณดีลกับคนที่ชอบเอาชนะหรือเปล่า คุณดีลกับคนที่เป็นคนที่ขอโทษไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า อีโก้สูงไหมทำผิดแต่ตัวเองจะไม่รู้สึกผิดหรือเปล่า เนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเขา มีกำแพงบางอย่างในใจนะ เป็นคนที่ การที่คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยเยียวยาจิตใจเขาเยียวยา The Star เนาะ มาเหมือนแบบมาเป็นตัวแทนหรือมาเป็นคนที่ take care เขาหรือว่าดูแลหัวใจเขา เพราะว่าคนคนนี้ต้องการความรักและความเข้าใจนะ เหมือนกับเขามี5ดาบนี่คือคนที่ทะเลาะกับตัวเองในหัว คนที่ เหมือนแบบ หาความนิ่งสงบในใจไม่ได้อะสับสนอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นชาวธาตุลมได้เนาะมิถุนตุลกุมก็ได้ แต่ว่าบุคลิกลักษณะที่เราอยากจะอ่านก็คือว่าการที่คุณมาเจอเขาอะคุณเข้าไปเยียวยาเขา ให้เขาเป็นอยากจะให้ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความที่เขามีแนวความคิดหรือว่า mindset อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเยียวยา การเข้ามาของคุณน่ะไปเติมเต็มพลังงานให้เขาหรือไปช่วยพยายามจะช่วยเขาอะนะ แต่มันช่วยไม่ได้หรือเปล่า เขาเป็นคนที่ เป็นช่างเลือกเป็นคนที่นักเลือกอะเลือกมากเลือกเยอะเลือกมากไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะเอาทางไหนสักทางอะไรเงี้ยแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของคนที่เก็บความรู้สึกรักก็ไม่บอกว่ารักนะรักก็ไม่บอกว่ารักรู้สึกยังไงก็ไม่พูดอึดอึดอักอักยึกยึกยักยักอะนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบ ใจหนึ่งก็ยังรอคอยอะ มันมีความรู้สึกว่าบางอย่างก็อยากจะทำให้มันดีแต่ก็ไม่ทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆครั้งที่แม่หมออัดคลิปมักจะมีคนโทรเข้ามาไม่เข้าใจเหมือนกันแม่หมอตัดไปแล้วค่ะ มันมีพลังงานของการรอคอยของในฝั่งของเขานะแต่ก็ไม่ทำอะไร <laughs> 7 เหรียญรอคอยการทักทายจากคุณรอคอยคนคนหนึ่งที่เคยหยิบยื่นความรักความเข้าใจนี่พลังงานของคุณนะแม่มันล่วงมาแม่หมอจะอ่าน Eight of Cups รอคอยการกลับมาของคนรักเก่ารอคอยการเติมเต็มความสุข จากฝั่งของคุณแต่ว่ามันมีพลังงาน Eight of Cups เข้ามาในฝั่งคุณอะทำไมแม่หมอรู้สึกว่า มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาฝั่งคุณอีกในวันที่คุณ เยียวยาตัวเองได้สำเร็จหรือการให้อภัยเขาไปแล้วอะหรือว่าคนคนนี้รอการให้อภัยจากคุณแม่ตอนแรกแม่หมอจะพยายาม มันเหมือนกับจะอ่านเรื่องการดีลกับ narcissistic เนาะแต่มันคนคนนี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะที่คุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกินอยู่กันมาเนี่ยมันมีเลข7นะ5ปี7ปี5เดือน7เดือนแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าเหนื่อยมากกับคนคนนี้ แล้วคุณรู้สึกว่า แม่หมอรู้สึกว่าคุณ อยากร้องเพลงเลยนะใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อแต่อีกใจก็ท้อเหลือเกินไม่รู้ว่าเราจะเดินก้าวต่อไปได้สักเท่าไหร่ ใจหนึ่งก็อยาก อะไรวะลืมนั่นแหละทุกคนรู้เนาะเพลงนี้แม่หมอคุ้นๆนะมันเหมือนกันเหนื่อยความพลังงานนี่เหนื่อยนะเยียวยาเขาเสร็จไม่พอคุณต้องพอเอาเข้าใจละมันมีพลังงานว่าคุณนะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เขาตอนที่เขามีปัญหาแล้วคุณเข้าไปเยียวยาเขาพอเยียวยาเสร็จคนคนนี้หายคนคนนี้ไม่มาเห็นค่าพอคุณให้สิ่งดีๆแล้วเหมือนกับเขาผ่านเข้ามาเป็นบทเรียนให้แก่คุณแล้วเขาก็ผ่านออกไปอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็ต้องมานั่งเยียวยากับความรู้สึกของตัวเองในวันที่เขาไปแต่พลังงานในวันนี้ Eight of Cups ขันเข้ามาหาคุณ พลังงานดีๆมันเหมือนกับว่าเขาเริ่มเห็นค่าคนที่ในวันที่เขาแบบไปทะเลาะกับตัวเองหรืออยู่กับตัวเองและการเอาแต่ใจของเขาการที่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาการที่เขาแบบไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอ่ะ การชอบเอาชนะหรืออะไรบางอย่างมันทำให้เขาตอนนี้เขาเหงาแล้วเขาโดดเดี่ยวแล้วมันไม่มีใครใส่ใจหรือว่า โอ๋เขาอะแม่หมอรู้สึกคำว่าโอ๋เขาเงี้ยเหมือนคุณอะเขาจะเริ่มรู้สึกโหยหาเนาะบางครั้งคุณก็อาจจะดีลกับคนที่เป็น narcissist ได้แบบคน narcissist นะกรณีที่เขาเป็นอย่างนี้คือหนึ่งนะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่บอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่เขาต้องการอ่ะบางคนปากแข็งปากกับใจไม่ตรงกันแล้วบางคนนะ เวลาที่คุณและเขามีปัญหากันหรือทำอะไรที่ไม่สบายใจต่อกันเนี่ยเหมือนกับคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบพลังงานของเขาอ่ะพวกนาร์กเนาะเหมือนกับความรักที่คุณให้ไปอ่ะมันเติมให้เขาไม่เคยเต็มอ่ะเติมใจเธอไม่เคยเต็ม เติมใจเธอไม่เคยพอ รอเธอจนทันแทบทนไม่ได้คุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะความรู้สึกของคุณน่ะ แล้วแม่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เขาสร้างตัวตนขึ้นมาแบบคนที่แบบบางทีปมของเขาอ่ะ โอ้ยแม่หมอพูดได้ไหมเนี่ยแต่ว่าขอพูดเนาะเพราะว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาเคยมีปมตอนที่เขาอายุ5ขวบถึง7ขวบไม่ได้อยู่กับครอบครัวตัวเองหรือว่าไปถูกเลี้ยงดูในต่างถิ่นที่ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆได้นะคะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการความรักความเข้าใจแต่จริงๆแล้วพลังงานเขาน่าเห็นใจนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นในวัยเด็กอ่ะเขารู้สึกว่า คุณเลยมาดีลกับคนที่รู้สึกว่าคุณเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเติมเท่าไหร่ก็ให้เขาไม่พอแล้วเขาเหมือนกับคนที่อยากได้รับรักอยู่ตลอดเวลาแล้วตัวคุณเองพอเติมเข้าไปแล้วมันเหมือนได้แค่ 70% 80% แล้วมันเหมือนกับเขาไม่ พอใจอ่ะกับสิ่งนี้ที่คุณให้อ่ะเพราะมันเป็นปม Two of Cups ขึ้นในฝั่งเขา เขาต้องการคนที่มารักมาใส่ใจการที่คุณเข้าไปให้กำลังใจไปโอบอุ้มเขาไปเป็นห่วงเป็นใยเขาเขาชอบนะแต่มันเหมือนกับพลังงานที่เขาอ่ะต้องการ คือถ้าเขาเป็นแบบนี้คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เป็นนาร์กได้เนาะเพราะว่าอะไรป่ะเพราะเวลาคุณรักเขาด้วยแบบด้วยใจรักแล้วเขาจะไม่กล้าไปต่อกับคุณแล้วบางทีเนี่ยมันเหมือนคุณให้พลังงานเขาไปพลังงานดีๆอ่ะ พอคุณคิดว่าคุณให้เขาเต็มที่แล้วอ่ะเขาเหมือนกับว่ามันเป็นความเคยชินหรือว่า ไม่พอใจกับสิ่งที่คุณให้แล้วเหมือนกับคนที่แบบเติมไม่เต็มอะค่ะเขาจะไปอีกฝั่งเขาเหมือนกับเขาจะพยายามไปดึงความรักจากที่อื่นมาอีกเพื่อที่จะให้เขาตัวเองอะอิ่มกับความรู้สึกนั้นๆแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะถ้าพูดไปกระทบกระเทือนใครก็ขออภัยด้วยนะขออ่านตามพลังงานไพ่แบบนี้นะคะแล้วก็แบบ มันเหมือนกับพอไม่มีความเข้าใจหรือว่าทะเลาะกันนิดนึงคนคนนี้จะหนีปัญหาคนคนนี้จะไม่เลือกที่จะแก้ปัญหาที่จะเข้ามาคุยกับคุณแต่ปิดกั้นความรู้สึกตัวเองแล้วก็ หันไปเซไปคุยกับคนอื่นแทนหรือว่าคนที่คิดว่าน่าจะเข้าใจเขามากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วพอเซไปทางนู้นแล้วทางนู้นเกิดความไม่เข้าใจหรือเกิดปัญหาคนคนนี้เซกลับมาอีกเป็นอย่างนี้ป่ะเซไปเซมา นะคะชาริออตเห็นป่ะเป็นคนที่แบบคุณเดียวคนละที่เป็นชาวกรกฎได้นะหรือรักทางไกลที่เป็นแบบ คนที่แบบ อาจจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ทางถิ่นต่างแดนกับครอบครัว หรือว่าต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในต่างแดนได้ หรือว่าดีลกับชาวต่างชาติ ซึ่งมันอาจจะมีในเรื่องของ ความคิดและวัฒนธรรมบางอย่างที่ทำให้ที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะ แล้ว Chariot ก็คือเกิดขึ้นเป็นความรู้สึกที่แบบคุยกันแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกับเขาคุยกันไม่เข้าใจ คนคนนี้เขาจะหนี เขาจะไปหาที่พึ่งที่อื่น หรือว่าไป เรียกร้องความสนใจจากคนอื่นนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้น เหมือนถ้าคุณไม่ยอมเขาอะ Chariot เหมือนถ้าคุณแบบเป็นคนที่แบบ ไม่ยอม มีอะไรก็คือพูดตามเหตุผลแล้วก็เถียงหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบมองคุณเป็นอีกแบบนึงเลยจากคุณความคนที่เป็นคนใจดี คอยช่วยเหลือคือเป็นคนที่ให้อภัย ไม่ว่าเขาจะทำตัวแย่แค่ไหนคุณให้อภัย แต่พอคุณแข็งมั่งอะ Chariot คือไม่ยอมแล้วนะ แบบยอมหักไม่ยอมงออะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบว่าเป็นอีกคนนึงในกรณีที่แบบเซไปทางอื่น แต่ตอนนี้พลังงานเขาจะเซมาทางคุณแล้วนะ ถ้าคนคนนี้ หายไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าคุณเคยไปทะเลาะกับเขาอะเพราะว่าห้าดาบเกิดขึ้นใช่ป่ะ คุณเคยไปพูดไม่ดีหรือทะเลาะเขาเถียงเขาไม่ยอมเขาอะเขาหายไปจากชีวิตคุณแล้วเขาแบบเหมือนกับว่าโอเค คุณไม่เข้าใจเขาเขาคิดไปเองคุณไม่เข้าใจแต่จริงๆไม่ใช่ คุณเขาไม่ลดตัวหรือว่าแบบ ไม่ปรับตัวไม่ใช่ลดตัวดิ ไม่ปรับตัวกลับเข้ามาความในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะเคลียร์ใจกับคุณน่ะ แต่ตอนนี้พอเหมือนกับว่า พอเขาไปแล้วเขาไปได้ไม่สุดหรือว่านิสัยของเขาที่เป็นคนที่ไม่ยอมคนหรือว่าไม่ยอมปรับตัวเข้าหาใครอ่ะ มันทำให้เขาก็ คนอื่นก็อาจจะรู้สึกท้อแท้เหมือนคุณก็ได้นะ คุณรู้สึกเหนื่อยอะความสัมพันธ์เนี้ย ตอนนี้พลังงานเหมือนเขาจะกลับมา Knight of Cup เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนมาตื่นรู้แล้วว่าคนที่ใจดีอ่ะกับเขาก็คือคุณ แต่ตอนนี้คุณเป็น King of Swords อ่ะ คุณกลัวการกลับมาของเขามากๆเลย <laughs> คุณรู้สึกว่าจะกลับมาเหรอ เฮ้ยเธอจะกลับมาเหรอ ถามฉันสักคำหรือยังว่าเธอจะกลับมา ฉันจะให้โอกาสเธอดีไหมเนี่ย เพราะว่าฉันเหนื่อย ฉันแบกความรู้สึก แล้วตอนที่เธอจะไปอ่ะ มันน่าจะมีคำพูดบางอย่างที่นึกจะไปก็ไป อย่างเช่น เธอฉันไปเจอคนที่ดีกว่าเธอแล้วนะ ฉันไปเจอคนที่เหมาะสมคู่ควรกับฉันเนี่ย ใช้คำพูดที่แบบ ฉันไม่ได้รักเธอแล้วนะ ฉันไม่ได้คิดถึงเธอแบบนั้นแล้วนะ เราเป็นได้แค่เพื่อนพี่น้อง หรือว่าเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพูดจาแบบเฮ้ยใจร้ายกับคุณเพื่อที่จะเทคุณตอนนั้นอะแต่ไปแล้วพอไปแล้วเนี่ย อาจจะไปเจอแม่หมอขอดูหน่อยเขาเจออะไรมา ขอดูหน่อยนะว่าเขาเจออะไรมาแป๊บนึงนะเขาถึงวนกลับมาหาคุณน่ะ ขอสับไพ่แป๊บนึงเถอะ ขอให้ไพ่ออกมาเถอะ เขาเจออะไรมาเขาถึงจะวนมากลับมาหาคุณเนี่ย เขาไปตุกไป Seven of Cups เขาคิดว่าตอนที่เขา ไปจากชีวิตคุณพวกที่เป็น narc แบบ narcissist อะ ที่เคยบอกไปแล้วว่าเขาอะคิดว่าเขามีตัวเลือกมากมาย เขาคิดว่าตัวเขาอะสามารถที่จะเลือกคนที่ดีกว่าคุณหรือเหมาะสมกับเขาได้มากกว่าคุณ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพวกนี้ถูกสร้างบางอย่างที่เป็นกำแพงใจให้เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองทั้งที่ใจลึกๆเขาไม่ได้มั่นใจนะ เพื่อนๆถ้าเกิดใครดีลกับคนแบบนี้เพื่อนๆจะเข้าใจ แล้วเขาพยายามไปเลือกสิ่งที่เขาคิดว่าเฮ้ยคุณยังไม่ตอบโจทย์เขาคุณอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเขาเขาน่าจะได้คนที่ดีที่สุดกว่าคุณหรือเข้าใจเขามากกว่าคุณนี่คือความคิดของเขาในฝั่งของเขาคนเดียวไงเขาไม่เคยนึกว่าเขาคิดว่าคุณเป็นของที่อยู่ตรงนี้เสมออยู่เป็นเพื่อนเขาเสมอ เขาเป็นยังไงนิสัยแย่แค่ไหนคุณก็ยังรอการกลับมาของเขาเสมอในเมื่อก่อนน่ะแต่ว่า พอคุณเจออะไรแบบเหตุการณ์ซ้ำๆหรือว่าการที่เขาไปดึงความสัมพันธ์อาจจะมีแบบไปดึงตัวเลือกมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนอะไรของเขาเนี่ยหรือตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วมาเทสมาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ดูคุณหน้าดูหน้าเขาสิ เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จคือแล้วคุณดูนะถ้วยอื่นก็ไม่ถูกใจถ้วยนี้ก็หน้างอถ้วยนี้ก็ไม่ใช่คือแบบ มันไม่ตอบโจทย์สรุปแล้วคือไม่มีใครตอบโจทย์เขาสักคนเดียวเนี่ยคือเขารู้สึกว่าตัวเขาเองแหละที่เป็นปมปัญหาในใจของเขาอะทุกคนเข้าใจที่แม่หมอสื่อปะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับพวกคุณนะมันเกี่ยวกับตัวตนของเขาอะเขาจะจริงจังกับใครก็เอาสักทางเขาทำไม่ได้เขาเซไปเซมาเพราะว่าปมแผลในใจของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการความรักจากคนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือคนหลายๆคนน่ะมาเติมให้เขาแล้วมามิกรวมกันเป็นคนคนเดียวซึ่งมันไม่ได้แต่จริงๆแล้วตัวเขาเองนั่นแหละที่ต้องปรับตัว ไม่อย่างนั้นนะชีวิตเขาก็คือ เลือกไปเลือกมาเขาก็ต้องอยู่คนเดียวอ่ะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะทุกคนเข้าใจที่หมอสื่อไหมเนี่ยนะเหมือนกับว่า เขาทำตัวพลาวจนตอนเนี้ยที่คุณน่ะเป็น the world ทำไมเขาถึงอยากกลับมาไหมเพราะคุณไม่แคร์ไงเพราะถ้าคุณยังตามเขาอยู่คุณยังรู้สึกอ้อนวอนขอความเห็นใจความรักจากคนคนนี้ที่ดีกว่านาร์กเนี่ย ยิ่งคุณแสดงให้เห็นว่า คุณติดเขามากแค่ไหนเขาจะยิ่งออกไปจากชีวิตคุณมากเท่านั้นคนที่เป็นนาร์กนี่คือคนที่ชอบให้คนอื่นมารักนะมารักมาใส่ใจแล้วเขาลักษณะของเขาคือเขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก่อนแล้วพอพวกคุณเริ่มให้ค่าเขาทุ่มเทเขาเขาก็จะรู้สึกว่าตรงนี้โอเคตรงนี้อิ่มละไม่พอละไปเลือกสิ่งอื่นมาเติมเต็มความรักให้เขาอีกอะ Two of Cups เนี่ยแล้วไปเซทางอื่นพอไปปุ๊บ เขาจะได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์กับคนอื่นๆคุณปล่อยเขาไปเลยว่าเอางั้นเธอไปเลยนะเธอไปเรียนรู้กับสิ่งที่เธออยากรู้เรียนรู้กับสิ่งที่เธอต้องการ ไปอยู่กับสิ่งที่เธอเลือกฉันเป็น The World แล้วฉันมีความสุขฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีเธอแล้วเธอไปเถอะพอคุณเริ่มไม่สนใจพวกเนี้ย พวกที่เป็นนาร์กเนี่ย พอเขาไปดึงความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเริ่มไม่ตอบโจทย์แล้วเขาจะเริ่มกลับมาวิ่งไล่ล่าคนที่ไม่สนใจเขาเข้าใจตรงนี้ปะ พวกนี้จะชอบล่าชอบดึงความสัมพันธ์คนที่เคยชอบเขาคนที่เคยรักเขาทุ่มเทเขาถ้าคนคนนั้นอะเลิกที่จะทำสิ่งความรักหรือสิ่งเดิมๆให้เขาทุ่มเทให้เขาแล้วอะคุณเริ่มตัดเขาออกจากความสัมพันธ์คุณเริ่มไม่ให้ค่าคนคนนี้แล้วอะเชื่อไหมเขากลับมา เพราะมันเป็นพลังงานของการไล่ล่า คนคนนี้อยากได้ความรักความอบอุ่นจากคุณ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ แม่หมอไม่ได้บอกว่าเขากลับมาแล้วคุณจะต้องไปรักเขาเหมือนเดิม ให้ค่าเขาเหมือนเดิม หรือว่าช่วยเหลือเขาเหมือนเดิมนะ แต่พลังงานน่ะ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่ หยุดนิ่ง ไม่เอาแล้ว ตัดแล้ว ไม่โอเค ฉันไม่ชอบการกระทำของเธอ ถ้าเธอจะไปรักใครชอบใครเธอไปเลย เธอไม่ต้องมามียึกยักใส่ฉันอีก ฉันไม่เอาแล้ว อะไรเงี้ย คุณปล่อย พอคุณปล่อย คนคนนี้จะมีพลังงานบางอย่างที่อยากวนกลับมา คุณน่าจะดีลกับคนที่เป็นมีปมนะคะ แล้วสร้างอีโก้ของตัวเองเกิดจากปมวัยเด็กเห็นปะ Tower กลับหัว เขาจะกลับมาในวันที่เขามั่นใจรู้สึกว่าคุณน่าจะไม่โกรธเขาแล้ว เพราะ Tower กลับหัว เขาน่าจะทำเรื่องราวที่แบบทำให้คุณสาหัสอะแล้วก็แบบอยากจะกลับมาในวันที่คุณน่าจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้เวลาหน่อยสำหรับคนคนนี้ Tower กลับหัวคือมันยังไม่จบ มันยังไม่พัง ถ้าเป็น Tower ที่หัวตั้งอะพังแน่นะคะ ตอนนี้คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์กระทันหันที่ทำให้คุณไปจับโป๊ะแตกเขาได้สมัยหนึ่งที่เขาไปดึงความสัมพันธ์น่ะ แล้วกลายเป็นว่า เขาก็เลยเลือกที่จะไปจากคุณ พอเลือกที่จะไปจากคุณแล้วก็ไปไม่ได้ เนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าเขาพยายามไปอยู่กับตัวเขาเองนะ The Hermit เดี๋ยวคุณดูหน้าเขาสิ ไม่พอใจหรอกกับสิ่งที่ตัวเองนิ่งเฉย ใครๆก็ไม่มานั่ง ใครๆก็ไม่มาสนใจ ปล่อยให้ฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันเองคนเดียวจริงๆหรอ เธอจะไม่ง้อจะไม่ตามฉันแล้วหรอ ทำไมวันนี้พลังงานแม่หมอดูอ่านแบบนี้ เขามันร่วงมา2ใบเป็นฝั่งเขานะ The Hierophant คุณเห็นไหม พลังงานของการที่อยู่กับตัวเอง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเอง ดูหน้าสิ รู้สึกว่าการที่เขาเป็นคนแบบนี้ การที่เขาเป็นคนที่ ไม่ขอโทษใคร ฉันถูกเสมอ เขาเป็นคนแบบนี้นะ แล้วจะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทำไมอ่ะ ถ้าเขาถามว่าทำไมนะ เราถึงตอนนี้เราต้องอยู่คนเดียว ไม่มีใครที่จะมา ใส่ใจเราเหมือนเมื่อก่อน แม่หมออยากให้เขาได้ยินเนาะ <laughs> มันเป็นเพราะพลังงานที่เขาอะทำตัวเขาเอง เพราะว่า อะไรเขาเป็นคนเลือกเยอะ และอะไรอะไรก็ไม่แบบไม่ได้ดั่งใจเขาอะจริงๆเขาแค่ปรับตัวเขาเองนิดนึงแล้วเขามองคนที่เคยทุ่มเทให้เขาอะถ้าเขาแบบรู้ว่าตัวเขาถ้าเกิดเขาเป็นคนที่พยายามเหมือนที่คุณพยายามอะเขาจะรู้ว่าคุณอะ เหนื่อยแล้วก็หนักแค่ไหนในการยื้อความสัมพันธ์เนี้ยแต่ตัวเขาเองอะมันเหมือนต้องไปกระเทาะนะคุณจะต้องเงียบคุณจะต้องนิ่งคุณจะต้องแบบ คุณแม่หมอไม่ได้บังคับให้คุณนิ่งเนาะถ้าคุณดิวกับคนที่เป็นแบบ narcissist อะคุณอาจจะต้องรักตัวเองให้มากพอรักตัวเองให้ได้เท่าที่เขารักตัวเองอะคุณเข้าใจปะถ้าเขาทำยังไงกับคุณคุณก็ต้องเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็นนะแล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องมีบางอย่างให้เขาได้อยู่กับตัวเองไม่มีใครให้ ตามใจเขาเหมือนเด็กเอาแต่ใจเหมือนเด็กที่แบบ เขาเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่อะค่ะไปสนคือเดี๋ยวแม่หมอจะเปรียบเทียบสมมติว่าคุณเป็นหมอนวัยเด็กที่หมอนเน่าๆหมอนที่เด็กคนนึงกอดตลอดใช่ปะแต่ว่า มันเป็นความเคยชินที่เขาไม่คิดว่ามันจะมีค่าเนาะแต่ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยไปนอนกอดเนาะแล้วคนเนี้ยไปเจอหมอนใหม่หรือว่าของเล่นสิ่งใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะตื่นเต้นกับของเล่นสิ่งใหม่ๆเพื่อไปเติมเต็มความสุขให้เขาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวคนคนนี้จะเป็นแนวนี้แล้ววันหนึ่งอะที่หมอนหรือว่าของเล่นเก่านั้นที่เขาเล่นอยู่ทุกวันอะมันหายไป เขาจะเริ่มตามหาคุณเข้าใจตรงนี้ไหม หมอนเน่าๆนั้นน่ะที่เขาเคยทำให้เขานอนหลับสบายอ่ะไม่มีหมอนนั้นแล้วอ่ะหมอนที่บอกว่าหมอนเน่าๆไม่ใช่ว่าคุณเน่าหรืออะไรนะ <laughs> มันเป็นพลังงานที่เปรียบเทียบว่าเป็นของที่มันอยู่กันมายาวนานเป็นของเก่าๆที่มันมีจนเคยชินน่ะเพื่อนๆเข้าใจที่แม่หมอสื่อใช่ปะเอาเป็นของเล่นเก่าชิ้นเก่าก็ได้อะเนาะแล้วแบบคนคนนี้ก็จะแบบว่าทำไมอ่ะทำไมไม่มีใครใส่ใจฉันตอนนี้อ่ะทำไมฉันถึงต้องโดดเดี่ยวแล้วต้องอยู่คนเดียวก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักปรับตัวแล้วเขาไม่ให้ค่าแล้วเขาไม่รู้จักรักษาความรักความสัมพันธ์คนคนนี้นะถ้าเกิดยังเป็นอารมณ์ที่แบบยังใครก็เติมให้เขาไม่เต็มอ่ะเขาก็จะไม่ได้ เขาก็จะอยู่กับใครไม่ได้หรอกคุณเชื่อเหอะเพราะว่าตัวเขาเป็นแบบนี้เขาจะมาคอมมิตกับใครไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขายังต้องถามตัวเขาเองอยู่ด้วยซ้ำว่าเขาจะพอไหมเขาจะหยุดไหมเนี่ยคุณไม่ต้องไปน้อยใจนะถ้าคุณดีกว่าคนแบบนี้เพราะว่ามันเป็น บางอย่างที่มันเป็นจิตใต้สำนึกของเขาที่เขายังแก้มันไม่ได้เราอาจจะต้อง ปล่อยให้เขาไปกระเทาะความเป็นตัวเขาเองอะถ้าคนที่ศึกษาเรื่องนี้พอสมควรจะเข้าใจเนาะของบางอย่างมันมีปมในใจนะเราก็ไม่ได้โทษเขาเนาะเพราะว่า มันเป็นปมที่มันห้ามกันไม่ได้อะค่ะแต่ว่าคุณก็จะเหนื่อยกับคนที่ไปดิวกับคนที่เป็นปมนะ เพราะการปมเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ปมใหญ่โตหรอกแต่เขาสร้างขึ้นมาเป็นเปราะเกราะป้องกันตัวว่าใครๆก็ทำร้ายเขาเขาก็เลยเลือกที่จะแบบปล่อยมือคุณเพื่อที่จะ คนที่เป็นน้าเนี่ยบางทีจะเลือกที่จะทำร้ายคนอื่นก่อนเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าตัวเองไม่โดนทอดทิ้งอะเข้าใจใช่ปะ แม่หมอพูดคลิปนี้ค่อนข้างหนักหน่วงเนาะแต่อยากจะอ่านให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะแล้วก็อ่ะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบพอไปฝั่งนึงแล้วอีกคนนึงไม่เข้าใจเขาเขาก็จะเซกลับมาหาคุณละแม่หมอเชื่อว่าตัวเลือกของเขาเนี่ยที่เขาไปคุยไปสานสัมพันธ์ด้วยที่เป็น6 7ถ้วยเนี่ย เขารู้สึกไม่ตอบโจทย์เขาละหรือว่า ตัวเลือกพวกนี้ไม่ได้ให้คุณค่าเขาเท่าที่ควรเขาเริ่มจะคิดถึงคนที่รักเขาคนที่ทุ่มเทเขาเขาจะกลับมาแล้วแม่หมอดูซิว่าแล้วคุณจะทำยังไงถ้าเขากลับมา ตอนนี้คุณเป็น10เหรียญไปแล้วอะคุณมั่นคงในตัวเองแล้วคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองบางคนนะไปมีคู่ใหม่ไปแล้วแล้วบางคนรักตัวเองทุ่มเท ให้กับสิ่งที่ตัวเองแบบมีงานมีเงินที่มั่นคงไปแล้วอะแล้วเขาอาจจะเห็นพลังงานของคุณที่หนักแน่นอะเขาเลยอยากได้พลังงานเนี้ยกลับคืนไปนะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยแนวโน้มนี้จะเป็นยังไงคนคนนี้จะทำยังไงจะดีขึ้นไหมคะ The Fool เขาจะตีเนียนเข้ามาในความสัมพันธ์นะ แต่คนคนนี้นะ จะเป็นคนที่ถ้าคุณดีลกับคนคนนี้แม่หมอรู้สึกถึงความไม่พร้อมเลยอะ ไม่ใช่ว่ากายภาพไม่พร้อมหรือว่าฐานะไม่พร้อมเลยนะ ใจเขาอะมันเหมือนคนไม่พร้อม แล้วเวลาคุณไปดีลกับคนที่เป็นแบบต้องการความรักความเข้าใจมากๆเนี่ย ไม่ว่าเขาจะดีลกับใคร ไม่ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์มากี่คนนะ เขาจะใช้คำว่าไม่พร้อมพร่ำเพรื่อกับคนนั้นคนนี้เสมอ เพื่อที่จะเขายังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคุณเข้าใจปะบางครั้งคนอื่นก็อาจจะเจอพลังงานอย่างเดียวกับที่คุณโดนก็ได้นะแม่หมอรู้สึกแบบนั้น แล้วก็แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ทุ่มเทมากอ่ะเขาเลยรู้สึกอยากวนกลับมา เขาจะวนกลับมาหาคนที่แบบ ที่ให้เขามากๆอ่ะ คือใจเขาไม่พร้อมไม่ใช่ตัวเขาไม่พร้อมนึกออกไหม บางคนเนี่ยเริ่มมีฐานะหรือเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะ แต่ใจไม่พร้อมเพราะกลัวความผิดหวังกลัวไปไม่รอด กลัวคบกันแล้วไปไม่รอดแล้วจะสูญเสียความสัมพันธ์ แต่การกระทำของเขาเนี่ยยิ่งทำให้สูญเสีย เพราะมันความไม่ชัดเจนไง The Fool คือแบบกลับมาเริ่มต้นใหม่อะทะเลาะกันไปเลิกกันไป กลับมาเริ่มต้นใหม่กันซ้ำๆแล้วก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีก ก็ยังไม่พร้อมอีก แล้วบางทีคนเราต้องการความมั่นคงในชีวิตใช่ปะจะมานั่งดิวกับคนที่ไม่พร้อมอยู่ได้ยังไงเนาะใจเขาไม่พร้อม เข้าใจที่แม่หมอพูดใช่ปะแต่เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่อะเอาสิ เห็นปะแต่ตอนที่จะมาเริ่มต้นใหม่เขากลัวคุณอาละวาดเขานะ เพราะว่าตอนนี้คุณจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณจะไม่ตามใจคนคนนึงเหมือนเดิมแล้วนะ ที่จะมาเอาแต่ใจนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปอ่ะ คนคนนี้จะเริ่มกลัว เริ่มถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะเริ่มแบบไม่ได้ไว้ใจหรือว่าให้คุณค่าเขาแบบเดิมแล้วเป็น5เหรียญไปแล้ว คนคนนี้จะกลัวกลัวกล้าแต่จะถามว่าจะเริ่มจะกลับมาไหมเนี่ย แม่หมอว่ามาในวันที่เขารู้สึกไม่มีใครดูดิสี่ไม้เท้าอยากกลับมาขอโอกาสดูดิระวังนะคุณความสัมพันธ์ที่คุณดีลกับคนคนนี้มันคล้ายๆนะกับนะ twin flame อย่างเงี้ยนะแล้วแบบรู้สึกว่าเขาจะกลับมาเข้าออกในความสัมพันธ์คุณตั้งแต่คุณยังแบบ ยังไม่รู้สึกว่าสูงวัยจนคุณสูงวัย <laughs> เขากลับมาวนเวียนแล้วตัวเขาเองก็ยังเป็นแบบบางคนอายุเยอะแล้วนะแต่ยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ใดๆอย่างเนี้ยเพราะว่ามันมีปมในใจที่เขาสร้างขึ้นมาเองอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแต่คุณจะคิดว่าเฮ้ยเธอมาในวันที่คนอื่นเขาก็รับเธอไม่ได้อย่างเงี้ยหรอเธอจะมาหาฉันอย่างเงี้ยหรอเนี่ยเขากลับมาแน่เลยอ่ะสามไม้เท้าแล้วยังไงต่อเห็นไหมกลับมาขอโอกาสทั้งๆที่ตัวเองยังรู้สึกไม่พร้อมนั่นแหละแต่อยากมีคุณ <laughs> โอ้ยตายแล้วพลังงานขำมากเพื่อนเพื่อนนะเอางี้แล้วเพื่อนๆจะเขาเพื่อนๆจะเขาจะอยากเนี่ย The Lover เพราะคุณคือความรักของเขา แต่ว่า The Lover เป็นรักทางเลือกได้นะเพราะพอคุณมีปัญหาเขาคนคนนี้เลือกที่จะหนีเดินออกไปจากความสัมพันธ์ไม่เลือกที่จะแก้ไขหรือปรับความเข้าใจเข้าใจปะจะหนีปัญหาเพราะฉะนั้นคุณดูดีๆเถอะบางทีก็ดีลกับพวก มันมีพลังงานเข้ามาเยอะเนาะจะเป็นมิถุนตุลกุมก็ได้แล้วก็เป็นธาตุดินกันพฤษภมังกรก็ได้นะคะธาตุน้ำก็มานะเพื่อนนะ กรกฎก็มานะ เพราะตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณหันหลังให้เขาไงก็อย่างที่บอกอะถ้าคุณดิวกับคนที่เป็นนักคนที่ต้องการความรักเยอะๆอะ ถ้าคุณไม่ให้ค่าเขาอะเขาคนคนนั้นจะวิ่งตามคนที่ไม่ให้ค่าในความสัมพันธ์ไงเข้าใจใช่ป่ะ <laughs> นะแล้วพอคุณหันหลังให้เขาเขาอยากจะมาให้คุณรักเขาอีกไงนะเพราะว่าถ้ายิ่งคุณตามเขาจะยิ่งหยุด ถ้าคุณให้ค่าตัวเองรักตัวเองเมื่อไหร่ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากพอแล้วคุณภูมิใจในตัวคุณเองอ่ะคนคนนี้ จะรู้สึกเห็นคุณค่าและอยากมาขอโอกาสคุณในวันที่คุณแบบ ดูดีขึ้นเยอะเป็นทั้ง10เหรียญและ Queen of Wands มันเป็นพลังงานที่ว่าเห็นปะสุดท้ายแล้วคนที่มั่นคงทางใจคนที่เขาคิดได้ว่าจริงๆแล้วควรจะมั่นคงอ่ะคือใครอ่ะคือคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้น่าจะมายาวนานแล้วก็หนักแน่นและอดทนกับเขามากที่สุดอ่ะ เขาก็จะมารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่แต่คุณจะไหวหรือเปล่านั่นแหละแม่หมอ <laughs> ว่ามันเป็น Devil มันตัดกันยากเนาะเพื่อนเนาะแต่คุณดิวกับคนที่เป็น narcissistic คุณเหนื่อยหน่อยนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆรับพลังงานกันไปแต่ว่าเราอย่าไปด่าหรือว่าไปพิมพ์คอมเมนต์ที่มันซีเรียสหรืออินเกินไปในใต้คอมเมนต์นะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเอาพลังงานแบบเบาๆเนาะแล้วเราแบบถึงมันจะเป็นพลังงานที่อ่านแล้วรู้สึก toxic ก็ตามเราก็อย่าไปเม้นอะไรที่มันทำแล้วเครียดแล้วบางคนถ้าดูคลิปแล้วรู้สึกไปดึงแล้วเขาไม่เห็นกลับมาจริงจังสักทีดูแล้วแบบเหมือนหลอกตัวเองอยู่ได้เราดูเราก็อย่าหลอกตัวเองเนาะเราไม่หลอกเราไม่ควรหลอกตัวเองถ้าพลังงานของใครเขาไม่กลับก็คือไม่กลับแล้วถ้าเขาแบบ ทำอะไรที่มันรุนแรงสำหรับใจคุณแล้วคุณรับไม่ได้คุณก็ตัดเลยแต่คุณมาดูคลิปแม่หมอเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้แล้วมาฮิวใจกับเพื่อนๆก็พอนะคะแต่สำหรับคนที่อยากจะต้องการเช็คดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาเนาะมันจะพลังงานจะตรงกับตัวคุณมากกว่านะสำหรับ random มันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้สำหรับบางคนจริงไหมนะคะ LON 1215นะคะ add มาจองคิวได้นะจ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับ ธาตุให้นะคะเพื่อนๆการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะโอเคค่ะ